โอเคครับ okay, สบายดีทุกคนมืัอนี้มาพบกับก้อยคือเก่ากับสายสตูดิโอมืัอนี้ก้อยจะพาทุกคนมาโอนเะงินนัโอนเงินอยู่ในแอป b ีซีเอนี่นะั่นเนาะสำหรับผู้ตั้งใหม่กับแบบก้บยัง,งงงงแบบว่าโอนบอกเข้าใจฮะนะมืัอนี้ก้อยจะให้ซีมาสอนวิธีโอนเนาะหรือว่าวิธีเติมบ้านเติมยังนะเนาะเทาก่อนดึนเทากับมีแอปก่อนนะเนาะเทากับกดเข้าไปเลย สแกนได้ในหุ่นมือเนาะเพื่อความสะดวกวงไวหลังจากนั้นมาหนานี่เขากดที่หูบ,บัตรของเฮาเนะของคอยเป็น one c า r d one one cash นี่นะแต่สำรับผู้ที่มีบัญชีผู้ที่มีบัตร atm มันก็จะเป็นหูบ,บัตรอยู่นี่เนาะแล้วก็กดมาที่ตัวนี้เนาะโอนเงินนี่เนาะปึ๊บ ดไปนี่เขาก็ใส่เลขบัญชีของเฮาเนาะใส่เลขบัญชีบปรมาณของเฮาเนาะของผู้ที่เฮาจะโอนเงินไปหายนั่นเนองเนาะกดอยู่นี่เดี๋ยวคอยขอเบิรงเลขบัญชีก่อนแป๊บหนึ่งเนาะนี่เนาะของบัญชีเอื้อยเพื่อนเนาะขอยจ่ายค่าบัานเนาะเพราะว่าคอยให้เพื่อนเติมบัานให้ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์

หลังจากนั้นก็กดต่อไปเนาะเลขบัญชีนี่มันมี18ตัวเลขเนาะเพื่อเข้าใส่สมเร็จแดงก็กดต่อไปเลยเนะเาะปึฮาวการ์มาเซกเบิ่งว่าเลขบัญชีเขากดถือบอเนาะเขามาเบิ่งอยู่ทีซื้อมันเนาะสุสกรเนาะเขากำมาเบิ่งอยู่ถามซื้อเลขบัญชีเนาะนี่สุกรก็ถือเนาะเป็นทูกเพลินเนาะ ขอจะโอนให้เพิ่นจ่ายค่าบาัตรบัตรหนึ่งเนาทุกคนเผื่อมาเป็นสิบพันกีบเนาะนี่ถอดดองจากนั้นก,ก็กดต่อไปเลยเนาะปึ๊บตอบคำถามดับเนาะแต่ว่าคอยสิใส่สเกนเนี่มือเอาปึ๊บคำอธิบายเนาะเอาก็ใส่ไปเนาะจ่ายค่าบัตร เนาะหรือว่าใส่อยังก็ะเด้วเต่เนาะผู้ที่ให้ค่าหยังเนาะเพื่อฮา้ิน้าบินนี่ไปให้เพิ่นนบึงเนาะน่ะ,นะจุดผิดอ่ะใจค่าบาัรเนะาะใจค่าบัรได้หลังจากนั้นเฮาก็มากดต่อไปเนาะต่อไปอยู่ดุมนี่กดปึ๊บเฮากเชเซเบึงได้ละเอียดก่อนเนาะว่าจำนวนเงินเฮา ใส่ถือแล้วบบเลขบัญชีที่เขาโอนให้ถือแล้วบบเนาะหลังจากนั้นก็กดเลยเนาะถ้ามันถือบัตรด้ก็กดโอนเงินเนาะกดปึ๊บนี่เนาะถ้ามันสาําเร็จมันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเฮาก็แคปเอาใบบินนี่ไปให้เอื้อยเพิ่นเบิ้งเนาะว่าเฮาได้โอนเงินแท้เนาะในเวลานี่วันทีน่นี่วันที่สิสี 2, 2, ่เดือนสองสองพันสิบเอ็ดเนาะ เวลา10บโมงศูนย์ศูนย์เนะาะเศาเอ็ดวินาทีเนาะมากะสิประมาณนี้เนาะทุกคนกะหลังจากนั้นก็กดสดัมเ็จไปมันก็จะกลับมาหนาเดิมครับโอเคเนาะทุกคนบวกข้าใจวางไดจกะสามารถคอมเมนต์ถามได้เนาะคลิปนี้กะผมมีอย่งางไรสิเลจบเพียงเท่านี้เนาะมาก็ะระดิ่มก็ได้กดแชร์เลยก็กดติดตามให้ซ่องซ้ายสตูดิโอสำหรับคลิปนี้ ไม่บายคลิปหน้าพ่อกันไหม